ฮันบวชทดแทนคุณบุพการี เดอะสตาร์แฟนคลับแห่ร่วมงาน สวัสดีค่ะ คุณกำลังชมรายการ Music Update ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music นะคะฮันอิสริยะเข้าพิธีอุปสมบทสู่ร่มกาสาวพัสเป็นที่เรียบร้อย ที่วัดอินทาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องทีมงานจาก Exact และพี่น้องเพื่อนๆจากบ้านเดอะสตาร์มาร่วมบุญค่ะฮันได้รับฉายาทางธรรมว่ารวิวันโน แปลว่าผู้มีวรรณะดุจพระอาทิตย์ ซึ่งจะใช้เวลาศึกษาพระธรรมเป็นเวลา สิบเอ็ด วันค่ะ
จริงๆตัดสินใจจะที่จะบวชมานานแล้วครับผมแต่ว่าพอดีก็แบบเหมือนเราก็ผัดไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเรื่องของงานแต่ว่าตอนนี้ก็เลยคิดว่าเสร็จหลังเสร็จคอนเสิร์ตก็เลยแบบเอ่อเรื่องของงานเนี่ยรอเราเราคือมันมีช่วงที่พอจะได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยคิดว่าบวชเลยดีกว่า
ตั้งใจจะบวชสักกี่วัน
ตั้งใจบวชเพื่อ
ตั้งใจจะบวชประมาณสิบเอ็ดวันครับผม
ค่ะ
ครับ
เพื่อทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณ
ครับผมใช่ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราแบบช่วงนี้ก็ต้องตอบตามตรงว่าทำงานเยอะแล้วก็เหมือนแบบจิตใจก็แบบวิ่งอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการได้ทบทวนตัวเองในกับในสิ่งที่ผ่านๆมาด้วยครับผม
สิบเอ็ดวันนี้จะมีจำวัดที่ไหนยังไงบ้างไหมคะ
ก็มีอยู่ที่นี่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีไปที่ภูเก็ตด้วยครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอพระอาจารย์บอกอีกทีหนึ่ง
ไปวัด จะไปที่นู่นสักกี่วัน
อาจจะอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเงี้ยครับผมจะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผมเพราะว่าด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ผมเชื่อว่าก็น่าจะมาปรับใช้ในชีวิตอะไรได้อีกเยอะครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับ
ก็คุณพ่อคุณแม่ดีใจครับผมแล้วเขาก็บอกว่าก็ไม่คิดเพราะว่าผมก็ไม่ได้บอกใครเหมือนกันตอนที่จะบวชก็แค่บอกกับพี่ผู้ใหญ่ในทาง Exact แล้วก็เพิ่งมาบอกคุณแม่ได้ไม่นานครับผมก็คุณแม่เขาก็ตกใจเหมือนกันก็ตั้งตัวไม่ทัน
เมื่อกี้เห็นคุณแม่ปลื้มร้องไห้
ร้องไห้อ่า
ครับผมฉายาทางธรรมของผมก็ชื่อว่าระวิวันโนครับเป็นความหมายก็คือมีวันนะดุจพระอาทิตย์ครับ ขออนุโมทนาทุกๆคนนะฮะคือต้องบอกว่าผมก็ขอโทษด้วยบางคนที่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปขอขมาถึงที่นะเพราะว่า ติดงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ขอขมาในที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเรามีกรรมหรือมีอะไรกันก็อโหสิกรรมให้กันด้วยครับผมอนุโมทนาบุญครับ
ฮันมีกำหนดลาสิกขาบทในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ รายการ Music Update ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถอัปเดตข่าวได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิกอัปเดต แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการ Music Update ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music สวัสดีค่ะ